แกงไก่พี่น้อง แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มใส่หน่อไม้ดอง ได้ที่แล้วล่ะจ้า เอาลงไปพี่น้อง ใบตูลงไป หิวข้าวแล้ว ผักอีตู่ก็ปลูกเองหอมหอม เก็บมาแต่แคมป์ก่อสร้างป่า สุดแซ่บเลยจ้ะ แกงไก่บ้านยั่วๆ แซ่บแซ่บ กินกับข้าวเหนียว เข้มเข้มพี่น้อง หน่อไม้ส้มเข้ม เอามาแกงรสเข้ม ซดน้ำก็บ่ได้จ้ะ นัวพี่น้อง นัว นัวเลิก พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละจ้ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง ผักอีตู่ หน่อไม้ส้ม แซ่บๆ นำกันค่ะ